เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนหลายท่านนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับเราไม่ได้เป็นช่องที่เก่งกาจอะไรมากมายไม่ได้เป็นช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมาย ก็อาศัยว่าเป็นคนชอบสะสมเหรียญสะสมธนบัตรบางทีครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญ รับซื้อธนบัตรเพื่อนำมาสะสมด้วยนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่ง ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคา สองบาท ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับนี่ครับผมถ้าเกิดใครมีอย่างที่ครูโด่งอธิบายนะครับครูโด่งให้เหรียญละ สองพัน บาท สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ใครๆก็อยากได้นะครับนักสะสมหรือว่าที่ไหนเขาก็อยากได้กันนะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาบอกนะครับเนี่ยคือไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเพราะว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เราก็ตามหาอยู่ถามว่ามีไหมมีนะครับโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่ครับผมเหรียญใครมีเหรียญสองบาทนะครับเอาทุกพศก็ได้ทุกพศของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับมีออกมาแล้ว ง่ายๆเลยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูโดยปกติแล้วเหรียญ การออกแบบดีไซน์มาจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีพระเศียรตรง ก็คือจับเหรียญแบบนี้นะครับ แล้วหมุนดูถ้าด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกัน สองพัน บาทติดต่อครูโด่งมานะครับยืนยันเรารับซื้อจริงแน่นอนเนี่ยขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับเนี่ย จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าเป็นพระเศียรตรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะต้องหาหน่อยนี่ครับผมทุกครั้งครูโด่งจะพูดเสมอนะครับเหรียญที่มีราคาสูงเกินหน้าเหรียญหลักร้อยหลักพันไม่ใช่ครูโด่งช่องเดียวละทุกช่องนั่นแหละ ถ้าเกิดพูดถึงเหรียญที่มีราคาหลักร้อยเกินหน้าเหรียญนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นยิ่งหลักแสน ความหายากก็จะต้องยิ่งเยอะยิ่งเยอะ ราคาก็จะยิ่งสูงเพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาด้วยนะครับคลิปนี้ อี พี นี้ใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ครูโด่งนะครับเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรง ยืนยัน มีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอน สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.